สบายดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาเฮ็ดยำหมูยอกันเนาะจ้า นี่ยำหมูยอ ก็มาเบิ่งกันเลยว่ามีอีหยังแหน่เนาะจ้า นี่ก็มีพริกสดเนาะ น้ำปลาร้า น้ำยำสาวบัวสิใส่น้ำปลาร้านำเนาะจ้า น้ำปลา ผงชูรส ผงรสดี นี่น้ำมะขามเปียกเนาะจ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลเชื่อม น้ำตาลเชื่อม <laughs> นี่คือกระถินอันเนาะ เม็ดกระถินสิมากินกับ มะนาวมันแพงเนาะจ้า ต้องเอาน้ำมะขามใส่แทน นี่ก็มีบักนาว บักเขือส้มเนาะจ้า หอมแดง แล้วก็ซี่หอม ซี่หอมใบเดือย นี่ก็แครอท แล้วก็บักม่วงเนาะจ้า สิมายำใส่บักม่วงนำ นี่เนาะ หมูยอเฮาก็หั่น แล้วก็เอาไปต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ต้มสุกเรียบร้อย นี่เส้นก็สิบ่ใส่เส้นวุ้นเส้นเนาะจ้า สิเอาเส้นขนมจีนใส่แทนเนาะจ้า เส้นข้าวปุ้นใส่แทน นี่ก็กระเทียมเนาะจ้า เฮาก็สิมาเริ่มตำเฮ็ดยำกันเลยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวบัวคำ channel B2 นำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไปเด้อจ้า ผักสิกินกับก็มีส่ำนี้เนาะจ้า ผักสลัด บักแตง บักเขือเปราะ ผักชีลาว บักถั่ว พริก กระเทียม รากผักชีเนาะจ้า สูตรนี้แซ่บหลาย คิดเองทำเองเด้อพี่น้อง พริกตำเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ปรุงกันเลยจ้า ใส่ผงชูรสตามชอบเด้อ บ่ชอบก็บ่ใส่ ผงรสดี น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา 2 ช้อน กะตามเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเด้อจ้า น้ำปลาแดก 3 ช้อน น้ำมะขามเปียกช้อนหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง อย่ามันเปรี้ยวหลาย น้ำเชื่อม 2 ช้อน แล้วก็คลุกทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนเนาะ เฮาก็มาเอาบักนาวลงเลยเนาะจ้า บักนาวลูกหนึ่ง มะเขือเทศลงไปเลย หอมแดงที่เฮาซอยไว้ เอาลงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า หมูยอเฮาลงไปเลย บักม่วงแครอทลงไปเลย สีหอมลงไปเลย เส้นข้าวปุ้นลงไปเลย น้ำยำลงไปเลย แซ่บๆ นำกันเด้อเพื่อนๆ สุดยอดความอร่อย ยำหมูยอเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า มาเลยเพื่อนๆ มากินนำกันบาดทีนี้ ไปจัดแต่งใส่จานกินกันเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกันบาดทีนี้ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะจ้า มื้อนี้ก็มากินกันเลยจ้า ยำหมูยอ แซ่บๆ นำกันจ้า ผักก็มีชีลาวเนาะจ้า สลัด แล้วก็แตง เขือม่วงเนาะจ้า แล้วบักถั่วเนาะจ้า มาเลยมากินนำกันจ้า แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้คิดอยากกินยำหมูยอเนาะจ้า สูตรเฮ็ดเอง ทำเอง กินเอง แซ่บเองเนาะจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็บักนาวแพงเนาะจ้า ต้องใส่อย่างอื่นใส่นำ เป็นน้ำมะขามใส่นำ บ่ไว้หลายยายห่างเนาะ ก็มากินกันเด้อเนาะจ้า ถูกใจคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้สาวบัวฆ้านำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สาวบัวฆ้านเด้อจ้า สะตออีสาน แซ่บ อยากหิวมาเหิงมาหลายมื้อแล้ว อยากกินยำหมูยอพี่น้อง ครับ ครับ หอม หอมผักชีฝรั่งเนาะจ้ะ หมูยอ หอมพริกไทย เกลือพริกไทย หอม จ้ำใส่กับบักม่วง สามรส เข้ากันดีบ่คาวเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าอัวด้วย แซ่บ กินมุมมามเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่เส้นวุ้นเส้นเนาะ ซื้อขนมจีนมาใส่แทน ນ້ຳໄຫຼໜີເບິດລະພີ່ນ້ອງ. ເຜັດແຮງ ເຜັດແຮງ.
คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ สบายดีสุผู้สุคน ขอบใจทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามารับชมสาวบัวคำจ้า